สอบถามหน่อย ทีมงาน
ครับ ที่มีเอกสารให้
เรียน
พื้นที่
พูดง่ายๆว่านำเข้าบีบีกันเนี่ย ผิด
ทหารจีน
ครับ
อันนี้เป็นกระบอกนี่เพิ่งซื้อมาปุ๊บเขาก็
ข้างๆต้นไปไหนอะ
จับได้นะครับจับได้นะ
จะเดิน
แล้วจับดูตรวจปืน
ตรวจปืน
ครับ
ปืนนี่ปืนอะไรครับ
เป็นปืนอะไร
แบงก์กัน
เป็นแบงก์กัน เนาะ
ลูกอะไรลูกจริงไหม
เป็นลูกแบงก์
มีอันตรายไหมครับ
เป็นแค่สะเก็ดไฟออกครับ
ลำกล้องตัน
เอ๊ะม็อบ เอาตรงหน้าครับ ตรงหน้าครับปูหาปลา
ลูกซ้อมมา นี่ไง เฮ้ย บักเว้ย โอ้โห ลูกซ้อมลูกซ้อม
กูได้ใจกันกับใจเด้อ
โอ้คือดังแห้งว่ะ บ่
จะล่องปืนครับ ล่องปืนไล่เบื้องเนี่ยว่าพวกว่าทายยิบกับทายว่าล่องปืน ล่องเมืองสินะมันสิดังแห้งว่าซ้ำใดนะครับ
แล้วปืนได้มาจากไหน
ซื้อมาในเน็ตครับ
เขาลองเพื่อให้คนเบิ่งว่าปืนใช้ได้จริงหรือว่าเขาเดี๋ยวขายต่อนั่นเลย
ล่องซื่อๆนี่ครับ
เพราะลำกล้องมันตันนะมันมีแต่สะเก็ดไฟออกปึ้งได้ปืน
กระบอกละกี่บาทครับ
เขาบอกว่า8,500ครับที่ผมตัดสินใจซื้อก็เพราะผมเบิ่งใน YouTube มีทนายคนหนึ่งเพิ่นบอกว่า ปืนแบงก์กันซื้อมาครอบครองไม่ผิดกฎหมาย
ถือว่าปืนที่ปัญหาเนาะถ้าของ
บ่ครับ
มันสามารถใส่ลูกจริงได้บ่เนี่ย
ใช้บ่ได้ครับเพราะว่า
ลำกล้องมันตัน
ลำกล้องตันครับ
จับครับ ซื้อมาเขาป้องกันตัวหรือว่าเอามายิงนกยิงหนู
ซื้อมาไว้
ไว้คือว่ามีปืนซื่อๆนะ
ไว้เล่นปืนซื้อมาเล่น
มันเป็นคือแก๊ปนะ แก๊ปแต่
ซื้อมาเล่นซื้อมาเล่น ซื้อมาไว้ยิงเล่นครับ
ไม่เป็นเจตนาอื่นนะ
บ่ครับ
บ่ลำกล้องมันตัน
ที่ปรากฏอยู่ในคลิปนี่เขายิงเพื่อ
ยิงล่องปืนครับ
อืมครับผม
ถ้าสมมติว่าเป็นบีกันเนี่ยบีบีกันเนี่ยสามารถซื้อได้บีบีกัน
แล้วการพกพาเพื่อที่จะไม่ให้สังคมเขาหวาดกลัว
ก็บีบีกันเนี่ยถ้าพกเปิดเผยมันก็เหมือนกับทั่วๆไป นะครับบีบีกันแล้วก็ส่วนมากก็ มันเขาจะมีสนามของเขาที่เป็นบีบีกันที่ยิงบีบีกันนะครับ
ในกรณีที่มีบีบีกันแล้วก็ยิงโชว์นะครับมีความผิดฐานไหนครับ
ก็อาจจะผิดฐานทำให้ประชาชนตกใจก็ได้เป็นตกใจก็ได้นะครับหวาดกลัว นะครับ ดังนั้นเราก็ต้องมาดูลูกกระสุนอีกว่าลูกกระสุนข้างในเนี่ยเขาใช้ดินปืนหรือใช้แรงดันแบบไหน อีกอย่างหนึ่งก็ต้องส่งตรวจพิสูจน์หลักฐานก่อนนะครับ
อืม อยากจะฝากบอกอะไรถึงผู้ที่มีอาวุธลักษณะนี้อยู่
ก็ ทางที่ดีนะครับ ก็ให้ พกพานะครับการพาไปเนี่ยต่างๆเนี่ยขอให้ อยู่ที่ ไปทดสอบยิงที่สนามที่เขาจัดเตรียมไว้ให้สำหรับ ยิงซ้อมของบีบีกันเท่านั้น